เดิมนะครับ เราเดินมากิน นี่ร้านเซี๊ยะเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทาน ของเฮียเขาจองไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกิน วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมมากินนะ เอ๊ะ สองหรือสามวะ เกาเหลาเนื้อไร้เทียมทานครับ โอ้โห
สั่งแล้วนะ ร้อยอีกอ่ะ นี่มีกินที่นี่ฮะ อย่างละ 200
ไม่รู้ โอ้โห
กลับบ้านอย่างละ 2,000 ใช่ไหม
ครับ เท่าไหร่อะ
นี่ โอ้โห ผมสั่งเอ็นด้วย ดูดิ โอ้โห ดูเนื้อเขาดิ อื้อหือ โอ้ย อย่างเงี้ยเมียผมไม่กินอ่ะ เมียผมมันเนื้อแดงไม่กิน ไม่ช่างมัน ไหนค่อยพามากิน ซื้อกลับไปมันไม่กินอ่ะ นี่เลย ดู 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 นี่เนื้ออะไร โกเบอะเฮีย โกเบอะ โอ้โห
ลวกแยก
ชิมน้ำซุปก่อนนะ
ข้าวของไหมคะ
กินกับท่านประธานครับวันนี้
เนื้อ 100 นะคะ 120 หรือเปล่าคะ
ได้ครับ
ของพี่ทั้งหมดข้าววันนี้ถ้วยเดียว 420 ค่ะ น้ำขวดเดียว
ชามนี้ 200 ครับ
เนี่ย
ต้องโทรมาจองเลยนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ เดินมาสั่งบางทีไม่ได้กินนะ เที่ยงก็หมดแล้วนะ เที่ยงหมดแล้ว เที่ยงก็เผลอหมดแล้ว ร้านดัง โอเค มันสวัสดีครับ ครับ เข้างานเหรอ โอเค